ลักษณะของเราที่เราชอบสุดที่ว่ามันมีผ่ามันจะมีสี่แฉกมีหรือฝังมุกชอบแบบไหนที่สุด
ชอบฝั่งมุก
อ๋อฝังมุก
เพราะว่ามันวิ่งได้
มันดิ้นว่างั้นเถอะ
เวลาเข้าไปโหวิ่งแบบเสี่ยวมากพี่
<laughs> ถ้าหนูจะอธิบายขนาดนี้คนคุยธรรมดาจบไปแล้วล่ะ
What the fuck?
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับในรายการวัดแดกฟักนะครับประจำการเหมือนเดิมกับผมเฮงๆเชิญยิ้มนะครับและแน่นอนนะครับคอนเซปต์รายการของเราเหมือนเดิมนะจ๊ะจะพาสาวสวย sexy ขยี้ใจทุกๆคนนะครับขึ้นรถมากับเราครับแล้วมาเล่นเกมวัดดวงกับเรานะครับว่าคุณจะได้ทานร้านอาหารแบบมินิมอลทั่วไปปกติหรือคุณจะได้รับประทานอาหารสุดหรูพรีเมียมนะครับแต่ทั้งสองแบบนี้จะอร่อยทั้งสองแบบนะครับเพราะว่าการันตีโดยผมเฮงๆเชิญยิ้มนักชิมอยู่แล้วนะครับแล้ววันนี้ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับวันนี้จะได้เจอสาวสวย sexy อยู่แล้วนะครับกับน้องยูมิโกะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าวันนี้ผมแบบว่าอยากจะบอกนะครับว่าเป็นสาวในฝันของหลายๆคนนะครับผมเพราะว่าถ้าใครตามเธอใน IG ก็เลยต้องถามกันเลยครับว่าสั่งจากที่ไปเที่ยวเมื่อคืน
ตาจะปิดอยู่แล้วค่ะ
ได้ข่าวว่าตะลุยไปหลายร้านมาก
ไปหาผู้ชายเลยนะ
อ๋อ ไปล่าโดยเฉพาะ
ไปล่าค่ะ
ที่รู้เนี่ยไม่ใช่อะไรครับเพราะว่าไปส่อง IG เขานะครับถึงรู้นะครับไม่งั้นก็คงไม่รู้นะครับผมขั้นแรกถามกันเลยว่ายูมิโกะนี่สัดส่วนเท่าไหร่คะ
36 25 37ค่ะจะแบบอวบๆแน่นๆ
โอ้ยูมิโกะนี่เป็นชื่อจริงๆแล้วตั้งแต่แรกชื่อยูมิโกะเลยหรือว่ามันเป็นชื่อฉายาที่เพิ่งมาเปลี่ยนทีหลัง
เป็นฉายาของหนู
อ๋อแล้วชื่อน้องยูมิโกะ
เพราะว่าชื่อเดิมมันแบบไม่น่าติดตามอ่ะแต่ยูมิโกะนี่คือหนูแบบว่าชอบดูหนังเอ็กแล้วก็
ใช่ อ๋อ
บวกกับตัวเองอ่ะ
XX
เอ็กแล้วเราชอบ
อุ่นสะบึม
ใช่แล้วก็แนวญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยตั้งว่ายูมิโกะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออย่างที่บอกไปนะครับว่าชื่อน้องเก่ามันเป็นชื่อมันไม่ค่อยติดเพราะว่าน้องชื่อบุญทิ้ง
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนี้คือทำอะไรอยู่บ้างน้องยูมิโกะ
ตอนนี้ก็ถ่ายแบบแล้วก็เป็นพริตตี้สนามก็ประมาณนี้ค่ะ
ก็เป็นสองอย่างนี้หลักๆนะครับผมเป็นผู้หญิง
หลัก
sexy อย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงเวลาที่ผู้ชายมองเนี่ยอย่างนั้นเขาต้องมองเลยแล้วมองหน้าอกมองหุ่นมองอะไรเงี้ยเรารู้สึกยังไงหรือว่าเรายินดีกับการที่ถูกมอง
ๆยินดีกับการที่ถูกมองเพราะเราก็ทำมาเยอะไงพี่เออเนาะ
อ๋อทำมาเพื่อจะให้มอง
ใช่
อ๋ออย่าง
ชอบนะชอบดู react คนอื่นอะ
ที่เวลาเขาเห็นเราแล้วเขารู้สึกยังไง่
เวลาเราเออใช
แล้วอย่างหน้าอกของน้องยูมิโกะเนี่ยทำมาเท่าไหร่
ของหนู 400 ซีซีแต่ฐานเดิมของหนูมีหน้าอกอยู่แล้วมันก็เลยอาจจะมากกว่านั้น
แล้วอย่างตอนนี้น้องยูมิโกะมีแฟนหรือยังฮะ
ยังไม่มีค่ะก็มีคนคุยแหมไม่งั้นเมื่อคืนหนูจะไปหาทำไมล่ะ
อ๋อ อ๋อสมมติว่าบอกเป็นคนสายเที่ยวอยากรู้ว่าน้องยูมิโกะอย่างงี้เวลาเที่ยวเรามีวิธียังไงให้เขารู้ว่าเราอ่อยเขาอยู่
เราก็ส่งสายตาหนึ่งและส่งสายตา
ส่งสายตาไปก่อน
สองก็คือเต้นและให้รู้ว่าอ่อย
เตะ โยนโยนไป
สามก็คือถือแก้วนี่แหละเรามาชน
อ๋อสเปคก่อนภายนอกต้องเป็นคนยังไง
ชอบแบบคนเซอร์เซอร์อ่ะ
นวล
ใช่หนวดหนวดหน่อย
สักสัก
สัก
เอ
feel ทรงเอเย่น
อ อ๋อ <laughs> แล้วถ้าสมมติภายในพอมาได้รู้จักกันแล้วต้องเป็นคนยังไง
ปกติอะหนูจะเจอแต่พวกทรงเอทรงที่แบบออกมาจากแดน5บ้างแดน6บ้างอะไร
ผ่าเบนซ์อะไรฟิว
ใช่
<laughs> ฝังมุก
หนูจะเจอแต่ฝังมุกโมมาอะไรอย่างเงี้ยคือหนูจะชอบคนที่ทำมาซะมากกว่า
คือเราชินกับการที่โดนแบบนั้นแล้ว
ชินแล้ว
ลักษณะของเราที่เราชอบสุดที่ว่ามันมีผ่ามันจะมีสี่แฉกมีหรือฝังมุกชอบแบบไหนที่สุด
ชอบฝังมุกเพราะว่ามันวิ่งได้
มันดิ้น
เวลาเข้าไปโหวิ่งแบบเสี่ยวมาก
<laughs> ถ้าหนูจะอธิบายขนาดนี้คนคุยธรรมดาจบไปแล้ว <laughs> ถ้าสมมติเจอคนที่ชอบจริงๆแต่เขาไม่ได้ทำไม่ได้เลยเป็นแบบปกติอย่างเงี้ยเราถือว่าโอเคไหม
โอเค
สเปคตามนี้นะครับใครที่จะเข้ามาจีบน้องยูมิโกะนะจ๊ะคือเราก็ไม่ได้จะรีบมีแฟนใช่ไหม
สมัยนี้ก็แอบแซบป่ะพี่
เอาอย่างนี้ดีกว่าเราสบายใจกว่าใช่ไหมแบบนี้
ใช่คือแบบถ้ามีความรักไปมันก็เท่านั้นนะพี่
แสดงว่าน้องยูมิโกะโอเคกับการที่แบบว่าถ้าเจอกับเจอคนที่เราถูกใจแล้วมาแซบกันปุ๊บคราวนี้จะโอเคหรือไม่โอเคจะสานต่อนั้นคือไม่ได้ซีเรียส
ประมาณนั้น
ไม่ซีเรียสเลยเที่ยวที่ไหนบ่อยที่สุดตาม IG เอา
อะไรอย่างเงี้ย
ตามที่เขาเรียกว่าผลงานของน้องไปไม่ว่าจะ IG Facebook อะไรก็แล้วแต่นะครับอย่างที่บอกก็คือคนที่ชอบน้องยูมิโกะก็คอยติดตามกันให้ดีนะครับไปค่ะนี่เดี๋ยวพี่จะพาไปกินร้านอาหารร้านนี้เป็นร้านบอกแล้วเป็นร้านมินิมอลแต่การันตีว่าอร่อยมากเพราะว่าพี่สนิทกับเจ้าของร้านเขาเป็นร้านที่อร่อยเดี๋ยวจะพาไปกินแต่ช่วยไม่ได้หนูเล่นเกมแพ้ก็ต้องตามแพ้นะคะจะสวย sexy ขนาดไหนพี่ก็ต้องทำตาม
ใกล้ๆป้ายรถเมล์แบบนี้เลยเหรอ
เอ้ามันอย่างเงี้ยแหละเราอยู่ป้ายรถเมล์ร้านอาหารเนี่ยเขาอยู่หลังป้ายรถเมล์เลยแต่พี่การันตีว่าอร่อยแน่นอนเดี๋ยวพี่สั่งให้เขาเตรียมอาหารมาให้เราแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งกินกันเลยไปเชิญลูกไปทางนู้นไป
โอเคไป
ไปลูกไปลูกไป เรียบร้อยจ้าอาหารที่พี่เตรียมไว้ให้เดี๋ยวเอาจานมาก่อนจานหน่อยจานเฮ้ยหน้าเราคุ้นๆนะเนี่ย
บาสแต่กิ๊กเฮ้ยใช่
มาเดอะกิ๊กใช่ไหม ไปกูทำงานอยู่ไป เดี๋ยวค่อยคุยไปมาแล้วคราวนี้เรามาชิมอาหารของเขาดีกว่าลุงถามเมื่อกี้ชิมไปแล้วเป็นไงบ้าง
อร่อยมากอันนี้อร่อย
น้ำเขาข้นนะอย่างที่บอกไปว่าน้ำข้นเนี่ยแสดงว่าไม่ค่อยได้ปล่อยไง
ใช่ อ่าใช่
อันเอาไว้สัก2 อาทิตย์ <laughs> น้ำก็จะ
แถมสดด้วยคนด้วย
<laughs> เนี่ยมันจะไม่ใช่อาหารแล้วก็คือมันมีชีสราดมาข้างบนด้วยน้ำซอสนะครับเป็นน้ำซอสสูตรพิเศษของทางร้านโดยตรง
อร่อยมาก
มาตัวนี้อันนี้คือยำ
อันนี้ยังไม่ได้ชิมเลย
มียำลองชิมยำดูลูกเปลี่ยนบ้างลองชิมยำดูรสชาติเขาเป็นไงนี่คือยำปลาเจ็ดนะคะ
อันนี้คือหมูยอใช่ไหมคะ
นี่เป็นไง
น้ำยำก็เด็ดอร่อยค่ะแซ่บ
ยำเป็นแบบนี้แล้วก็อันนี้มาอันนี้ก่อนหม้อไฟเป็นเย็นตาโฟหม้อไฟนะครับไฟแต่ว่าจริงๆแล้วก่อนกินอย่างที่บอกมันต้องคนก่อนใช่เพราะว่าเขานำซอสที่มันเนี่ยคล้ายๆแบบนี้แหละมาใส่ในตัวต้มยำหม้อไฟของเขา
คนก่อน อุ้ย อร่อยนะเนี่ย
ลืมไปลืมให้คนแล้วเป็นหม้อไฟอร่อยมากครับอย่างที่บอกไปว่าเราอย่าไปดูแค่ที่ร้านว่าร้านอยู่ตรงไหนยังไงลองเปิดใจมากินอาหารดูในประเทศไทยของเรามีร้านอาหารเยอะแยะมากมายครับที่อร่อยและอร่อยมากด้วยบางร้านนะครับเพราะนั้นอย่าไปซีเรียสเรื่องว่าร้านจะต้องอยู่ในห้างร้านจะต้องหรูร้านจะต้องแพง
นี่ไม่คิดว่าร้านข้างทางจะอร่อยขนาดนี้
ใช่ครับร้านแบบนี้เขาอย่างที่บอกว่าเป็นร้านแบบสไตล์แบบธรรมดาทั่วไปคนและราคาเวลาคนแล้วมันจับต้องได้
อืม ใช่
นะครับผมต้องถามเรื่องของยูมิโกะแล้วว่าตั้งแต่มีแฟนมาเนี่ยเรามีประสบการณ์เซ็กครั้งไหนที่มันประทับใจที่สุด
ประทับใจที่สุดก็เอากับบาร์โฮส
เอากับบาร์โฮส
ประทับใจของหนูคือมันแปลก
แปลกคือยังไงไม่เข้าใจความหมาย
เขาดูโรคจิตดีอะ
เดี๋ยวนะเขาดูโรคจิตดีคนโรคจิตมันดียังไงวะมันไม่เข้าใจ
คือปกติเอากันมันก็ปกติผู้ชายไม่ร้องแต่เนี้ยผู้ชายร้อง
อ๋อ
แล้วเรียกแบบว่าเวลาเลียเราอะเขาก็จะพูดว่าเสียวค่ะที่รักพี่เข้าใจปะเลียอยู่เราลุกขึ้นมาถามอะเสียวไหมคะที่รัก
โอ้โห
พี่คิดว่าหนูจะขำปะเป็นพี่พี่ก็หมดอารมณ์
มันก็แปลก
เรื่องเนี้ยผมถนัดไอ้เรื่องเสียวหี
เฮ้ย รายการกูไปเอาน้ำมาเนี่ยติดคอเนี่ย
คือตอนนั้นเกือบจะสำลักขำแล้วอะเสียวอยู่แต่รู้สึกมันตัด
เดี๋ยว มันก็ต้องไปต่อ
feel อะ เขาเหมือนแบบว่าดูเสพหนังเยอะอะ
อ๋อหมายถึงว่า
เข้าใจปะพี่
มีนะบางคนคนที่แบบว่าดูหนังเยอะแล้วพอคิดว่าต้องทำแบบในหนังสำหรับเราถ้าสมมติเป็นคนที่มาเลยทำแบบในหนังเลยเราโอเคไหม
ใช่แล้วเอามาใช้อะ โอเคแต่เราตกลงกันก่อนไงแต่อันเนี้ยมันคือจิตอะจิตอ่อนๆนะพี่เข้าใจปะมันแปลกดีแต่มันก็ทำดี
ได้ยินเสียง ดีใช่ไหมถือว่าแซ่บดี
มันก็เย็ดดีทำมาดีแซ่บ
แซ่บดีก็ทำให้เรามีความสุขไปตรงนั้น
ใช่
มันก็เลยเป็นสิ่งอะไรที่เราน่าจดจำประทับใจ
ใช่ลองเยอะกว่าหนูอีก
นะ
<laughs> เออ
น่าแปลกเหมือนกันนะเพราะปกติชีวิตคนเรานี่ถ้าแบบมีอะไรพูดง่ายผู้หญิงต้องเน้นให้ผู้หญิงเนี่ยร้อง
ใช่ผู้ชายพี่ก็แทบไม่ได้พูดอะไรปะ
ใช่มันก็เต็มที่ก็นิดๆแล้วเอาหลุดออกมา
เออแค่เนี้ยเนาะ
นิดๆแต่อันนี้คือหนักเลย
หนักเลยพูดเป็นคำเลย
ก็เป็นประสบการณ์น่าแปลกดีอีกหนึ่งอย่างนะแล้วก็เป็นเรื่องน่าแปลกที่เราต้องมาคุยเรื่องแบบนี้บนโต๊ะอาหารกันด้วย
ใช่
เรื่องเสียวหีเมื่อกี้มาก ชอบมาก
เฮ้ยทำไมเราวุ่นวายตลอดเลยวะไปซะไปไปไหนก็ไปผู้ชายเนี่ยพอเวลาต้องการใช่ไหมมันก็จะแข็งตัวไงพอเวลาเขาจะแข็งแล้วผู้หญิงเวลาต้องการมันยังไงน้ำเดินหรือว่า
ไม่มันจะไม่ใช่ผู้ชายนะที่เก็บรูปผู้หญิงมาชักว่าวอ่ะผู้หญิงอ่ะก็เอาเก็บรูปผู้ชายมาติ้วเหมือนกันอันนี้คือเรื่องจริง
เหรอ อ๋อ จริงเรื่องจริงเราเป็นไหมเราเคยเป็นไหม
ซึ่งถามเพื่อนทุกคนอ่ะมันก็พูดมันเป็นอยู่แล้ว
มันก็มีอยู่แล้วอยู่ที่ว่าจะคุยไหม ไหม
เนี่ยกูนึกถึงหน้าคนเนี้ยแล้วกูเก็บเอามาติ้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วลูกดาราอะไรอย่างงี้ feel นั้น
ใช่
ชอบคนแซ่บๆสไตล์เรา
ใช่มันก็คือหื่นกว่าผู้ชายอีกแหละผู้หญิงอ่ะ
แต่ว่าจริงๆก็คือแสดงออกมาไม่ได้
ใช่มันไม่ใช่เหมือนผู้ชาย
หยุดไว้ก่อนนะลูกยูมิโกะตอนนี้สายตาพี่ไม่สนใจอาหารแล้วมาที่ซี่โครงก่อนซี่โครงของเขาอย่างที่บอกเป็น signature ของทางร้านเขา
ก็คือ
เป็นโครงมาเลย
ละลายในปากไหมคะ
ก็ต้องลอง
แล้วมาแตกคาปากไหม
อมๆดู <laughs> พี่บอกแล้วไงว่าให้เบรกไว้ก่อน
ก็พูดเรื่องที่โกง
อ๋อ
นั่นแหละ
มันหนูถามว่าน้ำมันแตกคาปากหรือเปล่าน้ำของ
เอา มาถึงน้ำซอส
อ๋อน้ำซอส
โอเคลองชิมดูว่ารสชาติเขาเป็นแบบไหนแต่ว่าอันนี้เป็น signature ของทางร้านเขาเลยเพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งครับเป็นกระแสของซี่โครงเนี่ยฮิตมากจะอยู่ที่ร้านว่าร้านไหนจะมีซอสแบบไหนอยู่ที่เราก็เราชอบแบบไหนก็ถูกจริตกับร้านไหนก็กินร้านนั้นนะครับแต่ถ้าแนะนำราคาไม่แรงจับต้องได้แล้วอร่อยด้วยนี่แนะนำร้านนี้มุมมามร้านของพี่บาสเขาที่เข้ามาเมื่อกี้เนี่ยแหละนะครับอร่อยร้านเขาอร่อยเป็นไงบ้างกินแล้วเป็นไงลูก
อร่อยค่ะซอสอร่อยซอสบาร์บีคิว
คือซอสของเขาจะเป็นตัวหลักเลยเหมือนเป็นซอส base ไปเลยว่าจะใส่หม้อไฟจะใส่กุ้งถังอะไรเนี้ยเขาจะไปเติมนิดหน่อยแต่จริงๆแล้วคือหลักจะมีน้ำที่เป็นสต๊อกของเขาใช่ใช่ที่เขาเตรียมเอาไว้เลยโอเค
น้ำซอสอยู่แล้ว
เป็นไงครับตอนนี้กินครบทุกเมนูแล้วค่ะน้องยูมิโกะชอบเมนูไหน
อันเนี้ยอร่อยมากชอบอันนี้
ชอบอะไรกุ้งถัง
ลองมาก็อันนี้
หม้อไฟแสดงว่าเราชอบเป็นแบบมันหลากหลายดีนะมีทั้งหอยมีทั้งกุ้งมีทั้งปลาหมึกนะ
ใช่ ใช่
แล้วก็มีชีสด้วยสาวๆชอบอยู่แล้ว
แล้วมันไม่ต้องมานั่งใช้ถุงมือ
ใช้มือเนี่ยได้เลยเขาแบ่งมาให้แล้วน้ำซอสก็ดีโอเคครบถ้วนกระบวนความนะวันนี้สำหรับอย่างที่บอกไปว่าสาว sexy ให้ใจคนไหนนะครับที่อยากจะมาออกรายการของเราติดต่อเรามาได้นะจ๊ะอยากจะมาทานอาหารแต่ว่าคุณเลือกไม่ได้นะครับคุณมาอย่างเดียวสวยอย่างเดียวไม่ได้คุณต้องมีดวงที่ดีด้วยกับรายการวัดแดกฟักของเรานะครับถ้าคุณเล่นเกมชนะคุณก็จะได้กินร้านอาหารพรีเมียมสุดหรูนะครับแต่ถ้าคุณแพ้คุณก็ต้องมากินร้านอาหารมินิมอลแบบนี้นะครับข้างทางแบบนี้แต่การันตีว่าอร่อยมากทุกๆร้านนะครับที่พาไปนะจ๊ะอย่าลืมฝากรายการของเราไว้ด้วยนะครับวัดแดกฟักนะครับคอยติดตามกันให้ดีจะมีสาวสวยๆน่ารักแบบนี้น้องยูมิโกะฝากผลงานหน่อยก่อนจะไป
ฝากติดตามด้วยนะคะ Facebook ยูมิโกะมิยากินะคะ IG ก็ยูมิโกะมิยากิค่ะ
จ้า อยากจะบอกเลยนะครับว่าสายเปิดวาร์ปนี่ใครไม่ได้ตามนะผมบอกเลยคุณจะเสียใจครับเพราะน้องยูมิโกะนี่เด็ดผมพูดเลยว่าเด็ดจริงๆตามเขาให้ดีนะครับและที่สำคัญนะครับต้องขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีของเรานะจ๊ะกับรถสวยๆครับที่จะพาสาวๆสวยๆน่ารัก sexy ทุกๆคนนะครับไปกับเรานะครับต้องขอบคุณรักคาเลนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับรายการวัดแดกฟักต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
อะไรของมึงวะไอ้เหี้ย คิดจะมาถ่ายก็มาถ่ายคิดจะไปก็ไปใจคอจะไม่คิดให้กูฝากร้านบ้างเหรอว่าร้านกูอยู่ถนนเทพรักษ์เข้ามาจากทางบิ๊กซีสะพานใหม่อยู่สะพานลอยที่2ซ้ายมือหน้าร้านเนี่ยจอดรถได้เลยใจคอมันทำด้วยอะไรวะเนี่ย
What the fuck?
ถ้าเล็กหนูก็ไม่เอาหนูชอบแบบ
หมายถึงตัวเล็ก
คู่ จะพูดอยู่แล้ว
เน้นขนาดถ้าอย่างเงี้ยเราเป็นคน sexy คนเขาถามเยอะนะคน sexy จะเป็นต้องมีแฟน
เก่งนะ
พี่เขาขายเก่งมาก
มันก็ขยันขายของเหลือเกิน